เขาเริ่มเปิดใจให้คุณแล้ว เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย 6ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 6เหรียญพลังงานของคนธาตุดินควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดิน เป็นคนใจดี เป็นคนใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบคนอื่นนะคะ มีความจริงใจ มีน้ำใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอยู่ตามลำพัง เป็นคนที่เวลามีปัญหามีประเด็นนะคะ ไม่ชอบพบเจอใคร ชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียว เวลาคนอื่นมีปัญหา คนรอบข้าง คนรอบตัวมีปัญหา พร้อมให้ความช่วยเหลือ พร้อมรับฟังนะคะ ให้ใจเต็มที่มากๆ แต่พอตัวเองมีปัญหา เลือกที่จะแก้ไขตามลำพังแล้วก็ไม่บอกกับใครนั่นเอง เป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่เวลารักใครก็รักเดียวใจเดียว แล้วก็พร้อมจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนที่รักด้วยนะคะ พร้อมทั้งให้อภัยไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรหรือเขาจะทำอะไรมานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่พร้อมเปิดใจให้คุณแล้วเขาคือใครนะคะ ใครที่พร้อมเปิดใจให้คุณแล้วนะคะ หรือว่าเริ่มเปิดใจให้คุณแล้วนะคะ ขอพลังงานของคนที่เริ่มเปิดใจให้คุณแล้วหน่อยนะคะ เขาคือใคร ใครที่เริ่มเปิดใจให้คุณแล้วนะคะ 7ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุดิน ธาตุดินขึ้นมา4ใบเลยนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจใจเย็น บางครั้งอาจจะดูแบบเย็นมาก เย็นเหมือนไม่รู้สึกอะไร เย็นชาชาเย็นด้วยนะคะ จริงๆคนคนนี้ไม่ใช่คนไม่มีหัวใจ แต่เป็นคนที่มีความจริงจัง เป็นคนที่ทำอะไรด้วยความตั้งใจนั่นเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีความลับอ่านไม่ออก ไม่รู้คิดอะไร รู้สึกยังไง หรือว่าเดาทางไม่ออกว่าคนคนนี้รู้สึกกับคุณ หรือว่าจริงจังในความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน เขาเป็นคนที่จริงจังตั้งใจมากๆ แต่อาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง อธิบายไม่เก่ง บอกไม่เก่ง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ใจเย็น ใจเย็นมากๆนะคะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากๆคนหนึ่ง คุณก็เลยอาจจะเข้าใจความเป็นตัวเขา หากว่าใครบางคนที่เป็นคนใจร้อนด่วนตัดสินใจเป็นคนหงุดหงิดง่าย อาจจะไม่ชอบบุคลิกแบบเขา เพราะว่าใจเย็นเย็นมากๆ แล้วก็พูดน้อยมากๆ คาดเดายากมากๆว่า คิดอะไรรู้สึกอะไรหรือกำลังจะทำอะไรอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนี้นะคะ เปิดใจให้คุณในเรื่องอะไรนะคะ เขาคนนี้เปิดใจให้คุณในเรื่องอะไรขอไพ่บอกที คนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยพูดนะคะ ทำอะไรช้าๆเนิบๆคนนี้นะคะ เขาเริ่มเปิดใจให้คุณในเรื่องอะไรนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเขาสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เรื่องราวส่วนตัวด้วยนะคะ The Emperor เนาะ สิ่งที่เขาคาดหวัง สิ่งที่เขารอคอย สิ่งที่เขาจะทำ หัวใจของเขา ความรักของเขา เหตุผลในการดำรงชีวิตของเขา หรืออาจจะเป็นพร้อมที่จะหยุดอยู่กับคุณ พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะมีครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ เป็นการดูแล take care การใส่ใจนะคะ พลังงานของหัวหน้าครอบครัวหรือว่าการตัดสินใจที่จะมีครอบครัวก็ได้นะคะ 10 ดาบนะคะ เรื่องราวปัญหาประเด็นความทุกข์ที่อยู่ในใจของเขา ความเครียดความกังวลที่อยู่ในใจของเขา สิ่งที่เป็นความลับของเขาก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยบอกไม่เคยเอ่ยกับคุณ ก็คือจะบอกให้คุณได้รับรู้ ทั้งสิ่งที่เขาคาดหวัง สิ่งที่เขารอคอย สิ่งที่เขาจะทำ แล้วก็ความทุกข์ของเขาหรือว่าอดีตของเขาด้วยนั่นเองนะคะ ความชัดเจนนะคะ การตัดสินใจทางเลือกความยุติธรรมนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนที่คลุมเครือก่อนหน้านี้ จะบอกให้คุณได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งความรู้สึกของเขาที่คุณรู้สึกว่ามันคลุมเครือ คุณอ่านไม่ออก มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ The Empress นะคะ มาทั้ง The Empress แล้วก็ The Emperor นะคะ ไพ่ของความรัก ความสุข การสร้างครอบครัวนะคะ ไพ่พระราชินี ไพ่พระราชา ไพ่พ่อ ไพ่แม่นะคะ พร้อมแล้วที่จะหยุดอยู่กับคุณ คุณเพียงคนเดียว แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ตัดสินใจช้า ใช้เวลาในการตัดสินใจนาน แต่พอตัดสินใจแล้ว ก็มีความมั่นคงมากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่เมเจอร์มา 3 ใบเลย เป็นไพ่ที่มีพลังงานที่สูงมากๆนะคะ The Emperor The Empress Justice เนาะ เป็นความชัดเจนที่ไม่มีอะไรจะชัดเจนไปมากกว่านี้แล้วนะคะ The Tower นะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว อาจจะเป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน คุณไม่คาดคิดก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวแย่ๆ ข้อเสียในตัวเขา อดีตของเขา อนาคตที่เขาต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะบอกให้คุณหมดเลยนั่นเอง เขาเริ่มเปิดใจให้คุณแล้ว เพราะว่าคุณอยู่ในหัวใจของเขาแล้ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่เคยบอกคุณ เขาพร้อมที่จะบอกให้คุณได้รับรู้แล้วนั่นเองนะคะ เปิดใจให้คุณ อาจจะเปิดใจให้ยาก อาจจะพูดอะไรออกมายาก แต่พอได้เปิดใจหรือว่าคุณเปิดใจเขาได้แล้ว เขาจะไม่มีความลับอะไรกับคุณเลยนั่นเองนะคะ